กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าเอาอาสมองสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ย เมื่อนี่จะเข้ามาพากันมายังอันนี้
สบายดีพี่น้อง
มายืนเฮียงเฮีย
สวัสดีเบิดสุขุทุก
มาเป็น
นเฮียงกัน
คนเด้อพี่น้อง
สะพานบุญคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สับลาบ เฮาสิมาไปเป็นสะพานบุญ
โอ้เฮาคือมาสูงใหญ่กว่าหมู่เนาะ
ให้ผู้เดียว
เป็นกระเทยซะไป
ให้พี่น้องโลดว่าสิแม่นผู้เก่าบ
ก็
่ ตอนนี้กำลังย่างมาเฮือนเราอยู่
เพิ่น สิบอกให้บ่าวตายเป็นกระเทยมันก็แล้วก็แล้วเนาะพี่น้อง เทยจังสิหนวดหลายปานนั้น
จะ
ลองดูลองว่าเป็นกระเทยอยู่
<laughs>
โอ้ย งัว
ป้าแต่เปื้อนนี่เนาะเฮ้ย
โอ้ยคันเป็นกระเทยก็สิคืออยู่บ่เนาะ
โอ้โหบ้านเมืองฮะ ตอนนี้ฮะกำลังสิขึ้นเฮือนเรา
น้องนัดขึ้นก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่าวใต้ขึ้นด้วยหาเจ้า อันนี้บันไดเราอันนี้เฮือนซ่านเรา
ถ้าเบิ่งเด้อ สิพิงมันก่อนนะพี่น้องเอ้ย
เฮาก็สิย่างขึ้นน้ำลังเพิ่น ขึ้นละได้ขึ้นละได้
โอ้บ
น
ใต้ไพ่นะพี่น้องีเฮาว่ามันเหมิด
่
นี่ตัวนี้พี่น้อยเขาเล่นออก
ยายพ้นบริษัทใช่บ่
นี่นะนั่งบ่ได้เด้อข้างยายนี่
เออมันเปียกบ่
เสีย
อื
หาก็ขึ้นมา
ม
ตะกี้เพิ่นก็จะพูดแหละอยู่เฮือนแม่นน้องกิ๊ก
เออ
มานอนอยู่
เป็นอะไรยายความเจ็บเจ้าน่ะ ฮะ
แม่นางกิ๊กท่าให้อยู่บ่
ความเจ็บกะ เจ็บแผลไปหาหมอมาดิ
ไปหาหมอบ่มื้อนี่ หมอว่าได้ได
หมอเพิ่นว่า ให้เมื่อกินยาเบิดสุดจัดให้มานี่น่ะ
เออ
ให้ไปกวดคือ
โอ้มีจักเม็ดสะสุดมื้อนี้น่ะ
อัน
วันนี้นะฮะก็กิน
หลายบ่
4 5 4 7 5 6 เม็ด
ไปกวดนะว่าเป็นโรคหยัง
ฮะไปกวดน่ะว่าเป็นโรคหยังยายเว้าดังๆนี่
เพิ่นว่ามันอักเส
ขออนุญาตไปนั่งทางใหม่พี่น้องเอ้ยมันนั่งบ่ได้นั่น
บ
มันเปื้อนยับไปนะว่าตายจ้ะ
เพิ่นว่ามันอักเสบ
มันอักเสบ
เขาเอาปูอีกหน่อยสัก
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เพิ่นว่ามันอักเส
<coughs> เออ
บ กินยาบดบวนนี่ล่ะ
<coughs>
ให้ไปกวดคืนอีก
อืม เพิ่นว่ามันอักเสบกินยาเบิดมวนนี่ให้ไปกวดคืนอีก
ว่าไง ยังเจ็บอยู่
แลความเจ็บนั่นเจ็บแห้งกว่าเก่าหรือว่าเป็นอะไรหรือว่าไข้แน่หรือว่าแนใดยายเขตกินยมกินยามานี่
เฮาบ่ได้มานะเมื่อวานนี่เนาะ
ฮะ
เมื่อวานเฮาบ่ได้มาเลย
เขตกินยาก็บ่ได้ลดลงบ่หรือว่าแนใด
เป็นอะไรเจ็บแห้งกว่าเก่าหรือว่าคอยกว่าเก่าหรือไข้กว่าเก่า
เจ็บซ้ำเก่า
ยืดขนาดนั้น
เจ็บซ้ำ
พักกินยา
เออ
รุ่นนี้นะพักกินอยู่วักแรกนี่
อาๆๆ
สบายดีเด้อพี่น้อง
เจ็บ
ให้น้องแก้มบุ๋ม
ฝนตกแล้วนี่เปียกแล้วนี่
มาแต่ไส
มาแต่ไปโหลดคลิปอยู่หน้าครับผม
มันบ่มีสัญญาณอยู่บ้านเฮา บ้านเพิ่นก็คือกับบ้านเฮาแหละ
ไปไป ไปไกลเติบเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นคืออันน้องนัดไปก็จนพารถล้ม
ไปทางหน้าสาวผู้ไทย
แม่นทาง
ทางเพื่อน
ไปห้องหมอล่ะหัวหูด้วย
อืม
หัวนี่ด้วยเฉพาะ
เออๆ
อืม หมอหูโดยเฉพาะเนาะ
หมอหูด้วยเฉพาะ
หูตาดัง
หมอหูหมอตาเด้หมองพวนางคำนำโศกตรงนี้นะฮะ
อืม <coughs> อืมๆๆๆ
ไก่ๆต้นไก่ๆทางคนละฝากทาง
มันหลักแพงเลย แพงกว่าห้องหมอ
แพงบ่ยาย
เพลงเพลงไปมื้อนี้น่ะ
แขวง
บ่โอ้มันเป็นคลินิกหรือว่าแนวใด
มันใช้ 3,000 เนาะ
เออเบิด
คลินิกของหมอหูโดยเฉพาะหูตาดัง
เบิดหลายได้
อ๋อไปคลินิกหมอหูฮะ
มัน 3,000 ป่าย
แพงเป็น 3,000ปลาย
3,000 ป่าย
3,000 บาทพู้
เออ
3,000ป่าย
3,000 ปลาย
แม่น
3,000 กว่าบาท
ป๊า
เอ้า
ดโตพี่น้อง
เงินบาทกับ2,000
เงินกีบอีก 1,100
เขาแตกเงินไม่ได้ได้กะ1,000 บาท
เบิด
เงินเขาสวยเหลืออีดอกได้เอาให้ เรียกแอเอาให้กะ100,000
เออโต
แพงแล้วนี่เบิดยาเขานี่ก็สิได้ไปตรวจคืนอีกแล้วนี่
เออๆๆ
คันไข้แน่กะ
อืม
หากะ
ยาแบบอันยายจื้นกินน่ะกินอยู่บ่ยาย
เราเขตเรา
คนว่า กินยาที่ซะก่อน
เออเออๆ
มาบ้านพวกบอกเลย
ก็ลองกินเบิ่งก่อน
ๆลองกินเบิ่งก่อนก็ได้
คันว่าตัวนี้
เขาให้บ่ฮอด10มื้อดอก
บ่
แม่นคันว่า
น่าก็ได้ไปอีกเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
กินยาหมอยังบ่ดีบ่ไข้บ่หยังกะ จังลองกินตัวนี้เบิ่งว่าเออเป็น
อือๆๆ
หากบัดสี่แพงนี่ตัวนั้น
จังใด
อืม
บ่ได้ดอกหักบัดสี่แพง
หากะเบิดสี่แผง โอ
เจ็บปวดทร้มานบ่กลางคืนได้นอนอยู่บ่
โอ้ยคืนนี่บ่ได้นอนคืนนี่ลุกบ้าเว้า
บ่ได้นอน
โอ
ต้มน้ำร้อนใส่หม้อโลน่ะ
้ เออๆ
ตัดนี่
ตัดคอให้ตัดคอออกไปใส่น้ำร้อน
นี่เอาลูกใส่
มันเจ็บแห้งเลยตี
แก้พยาธิ
<laughs> เออเพิ่นเจ็บแรง
เพิ่นเจ็บเพิ่นปวดก็ให้เฮาเข้าใจเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไปน่ะเด้อไปห้องหมอตัวนี้เด้อเฮาสิเว้าสู่พังพี่น้อง แล้วมีแบบคือโทรทัศน์นี่
อือๆๆ
คือโทรทัศน์แบบแนวมาจี้ใส่หูนี่แบบส่องอ่ะเด้
อ๋อเขาเอ็กโก
ส่องแหละ เออ
กล้อง
แล้วก็เห็นเบิด
กล้องส่องส่องใน
กล้องกล้องกล้องส่องไว้น่ะ
คือโทรทัศน์ได้
แม่น
ส่องในหูดิ
เลยบ้านนอกเฮาบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
หาบ่จักพี่น้องเอ้ย
อธิบายเพิ่นฟังโลด
เห็นคือโทรทัศน์
แม่นได้แนวส่องน่ะมันไปเห็นอยู่พุ่นเด้
เอ็กโก
กล้อง
อ๋อกล้องกล้องเขาส่องหูเนาะ
กล้องที่ว่าเขาเอาเข้าไปเบิ่งข้างในดิ
อ๋อ
นอนเกียงหูใส่เลย
ข้างเบื้องหนึ่งน่ะเป็นน้องพี่น้องเอ้ยเป็นน้อง อันน้องเต็มเลยเบื้องหนึ่ง
แล้วเขาเจ้าเฮ็ดแนวใดให้ล้างให้บ่
เขาเจ้าบ่ได้ล้างเลยได้ไม่เฮาหยอดยาให้นี่นะ
อ้าว
อืม
มันมียาหยอดของเขาเจ้า มันมีรูปตายาหยอดนะ
โอ้
ก็
แล้วก็หยอดถ้าหยอดลงสองแป๊บแล้วก็เฮิงเติมแล้วให้เหนียงออก
ปวดท้ายเบา
โอ
ปวดเลือด
้
แล้วมันสิละลายออกมาเองค่ะพ่อ
โอ้
โอ้แบบว่ามันก้อนเนาะ
แม่น
ก้อนข้างใน
อ้อๆๆคล้ายๆแบบมันเข้าไปเกาะเอา
เข้าไปเกาะไป
ก้อนเอา
บ่มันไปละลาย
แล้วหูเบื้องหนึ่งน่ะกำลัง
ลาย
มันไปกัดตัวที่
แดงกำลังสิอักเสบคือกัน
เป็นก้อน
บ่
หูเบิ่งหนึ่งกำลังแดงๆแม่น
เบิ่งดีล่ะ
เป็นแบบไปเป็นทางในเนาะยาย
กินยาทานี่ก็บ่เป็นหยัง
โอ้เขาว่าบ่
ยา
หากเป็นโรคหยังกันแท้นี่
เขาเจ้าว่า มันอักเสบซื่อๆเขาเจ้าว่า
อักเสบนั่นคือเป็นตุ่มเป็นติ่งแถวคอหยัง
แบบความมันแหละ
เกี่ยวแก่กันกับตุ่มนี่แล้วเขาเจ้าว่านั่นก่อนสิเป็นนั่นแบบมันเป็นผีทางในเขาเจ้าว่าไปหม่องหนึ่งแนวหนึ่งพี่น้องว่าเฮาบ่จัก
ไปหม่องหนึ่งแนวหนึ่งเนาะไปหม่องหนึ่งบ่ตอมน้ำเลือง
จักเป็นอะไร ตกลงว่าจักโรคหยังกันแน่
โรงหมอใหญ่นะเขาว่าแนวใดซะ
ลาวหานั่นแนวนี้แหละ
บ่โรงหมอใหญ่เขาเจ้าน่ะ
ตอมน้ำเรื่องเพราะว่า
ถักด้านเขาให้คลับ
ก็สิ
ก็สิตอบนำเรื่องคือเขาว่าหั่นแหละเฮา
หวานเลย
โรงหมอใหญ่ได้สิอันน่ะ
บ่ให้กินหวาน
เพราะว่า
กว่า
บ่ให้
FC หลายท่านเพิ่นก็อันอ้ายเขาก็เป็นพี่น้องเขาก็เป็นกับเป็นโรคต่อมน้ำเหลือง้เพิ่นน่ะ
โอ เป็นแบบนี้บ่
บ่
มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเพิ่นน่ะ
อันโรงหมอแข้งใหญ่นี่มันสิชัดเจนได้ ชัดเจนกว่าบ่อนอื่นได้
ให้เป็นตัวน้ำเบือก
<coughs>
แบบว่าโรคคล้ายๆเจ้าหั้นนะแบบเจ้าหั้นนะ
เพิ่นก็เป็นคือกันหั้นนะ แม่น
นี่
หลายคนก็ว่าต่อมน้ำเหลือง
นี่
อัน
แม่น
บ่ตายกับอัน ยับเข้ามาเด้อค่ะ
ยับเข้ามาชิดๆชิดๆกันแน่พอทั้งที่ก็ยับเข้ามาอีก
เป็นต่อมน้ำเหลืองเนาะ
ยับ
แต่ว่าอันนี้เพราะว่าหูหมออักเสบเพราะว่า
ไปหาหมอก็โวย อยากนอนอยากหายกู
อยากหายผู้ใดอีกเลย
พาไป
โอ
แบบว่าเราทร้มานนะเราเจ็บเราปวดเราอารมณ์บ่ดีและคนป่วย
เจ็บปวดไปอยากนอนไปนำโหลดเขานะเฮาก็บ่อยากให้นอนแล้วเนาะ
เออๆ
มันสินอนได้บ่
โดยสารบัดลายเนาะคนบัดลาย
ๆอา แม่
ผัดลมก็
อะไรนะ
น
ลม
แม่น บ่ได้บ่จะหายลูกไผ่บาด
ไปอยากมาหายเฮา
หนึ่ง
หายเฮาก็ ให้เขาของโหลดเขาเนาะเขาก็แหววคนแล้วแม่นบ่
หนึ่งห้อง สองห้อง
ก็สิมาอยากหายเฮาผู้พาไปมึงดูพี่น้อง
สามห้อง สี่ห้อง
<laughs>
โอ้สี่ห้องห้าห้องมึงดู
เออ
ห้าห้อง
ไหล
เออ
สั่นเทิงสั่นลุ่มขึ้นไปเบิดมื้อนี้นะโซมขึ้นโซมขึ้นโซมลง
พาเพิ่นไปนะ โอ้ย
เพิ่นก็สิเอา
ตรวจคัก
อ
เนาะคนื
แน่
ม
แม่งบ่อยู่ดีเนาะก็อารมณ์เสียก็ว่าแล้ว
เด้อไปมื้อนี้นะเขาตรวจแบบนี้ไปมื้อนี้นะ
เออๆๆ
เขาตรวจเลือดแล้ว ก็ตรวจเยี่ยว
<coughs> โอ
แล้วก็เขาจีบน้ำน้องนะไปตรวจ
้ อ๋อ
หมอเวียดได้พี่น้องเลยหมอน่ะเป็นคนเวียดด็อกเตอร์น่ะเป็นเวียด
โอ
หม้อหูหมอตาโดยเฉพาะ
แต่ได้แล้วว่าใบกวดใบหยังน่ะ
ได้
ได้แล้วก็บ่ได้ว่าโรคร้ายแรงอิหยังบ่ลือร้ายแรงหรือแนวใด
เรือน ก็บ่ร้ายแรงเพิ่นว่า
คัดกูอ่านเป็นก็สิอ่านได้เนาะน่ะ
เฮาอ่านบ่เป็นหรือว่าเขาตัว
อื
ว่าหาว่า
บ่หรือ
ม
ไปหลายบ่อนบ่หนึ่งว่าบ่หนึ่งบ่หนึ่งว่าแนวหนึ่ง
แนวใดเฮาบ่จัก
เออ
เออ
เฮาน่ะยังงงนำเลย
มันละงงหั้นน่ะ
เออ
แล้วก็ FC เพิ่นถามว่าเป็นโรคหยังเฮาก็ตอบบ่ได้พี่น้องเอ้ย
จักโรคหยังกันแน่เฮาก็บ่จัก
ไปตรวจบ่หนึ่งบัดแนวหนึ่งมื้อนี้เพิ่นไปหาหมอใหม่อีกแล้วนี่พี่น้อง
ไปเรื่อยๆ
หากะมาแม่น้องแก้มบุ๋มหากะมาแล้วก็แล่นไปโหลด
อื
บ่แม่นว่า
อยู่เถียง
ม
บ่ไปไป
นาแล่นไปเกลือหมูแล้วก็มา
เพิ่นสิไปให้สุดให้เซาเซาหรือบ่เซาก็ไปให้สุด
อืม แม่น
ลูกเพิ่นน่ะไปให้สุดเลย
อืม
บ่มีก็จำเป็นแหละ
เบิดงัวตัวหนึ่งแหละสำหรับไปหาหมอนี่
หัวขอ แม่
แม่น้องแคมบุ้มขายงัวมาเบิดตัวหนึ่งเลยได้หนึ่ง
<laughs>
แม่พี่น้องเอ้ยมันบ่มีเงินเลย
ค่าผ่าตัดหมออันตัดอันแบบว่าเป็นโรคแบบนี้นะ
เออ
แพง
30 บาท
โอ
เสียฟ้รี30 บาท
บ่เพิ่นมีแบบว่า
ทางเฮาน่ะมัน
มีประกันภัย
บ่ได้
เพิ่นมีอัน
ประกันชีวิต
แบบว่าอิหยังก็ประกันอัน 30 บาทหั้นนะ
ประกันชีวิตประกันอิหยังหั้นนะทางเฮามันบัดบ่มี
บ่มี
แม่นเข้าเพิ่นเข้าโรงหมอจนเมื่อยก็ 30บาทได้อยู่ทางน่ะ
ไปหาหมอต้องเสียเงินอย่างเดียว
แม่น
โอ
ต้องเสีย้เงินอย่างเดียวทางเฮาน่ะ
ทางเฮาน่ะโอ้
เห็นว่าไปมื้อนี้ขนาดว่ากวดทุกอย่างเอ็ดอิหยังทุกอย่าง 3,000 กว่าบาท
3,000 ปลาย
อืม มันแพงไผก็ว่าโรงหมอในนี่นะคลินิกเป็น
คันเจ็บโซ่น่ะถูกได้บ้านเฮาน่ะพี่น้องเอ้ย
คลินิกอันนี้นะแพง
คันว่าบ่เจ็บบ่โซ่ก็ยังบ่สิบ่มีอยู่มีกินแหละเนาะ
แม่น
แม่นไปเจ็บโซ่อีกโห
ก็ยังได้ดิ้นรนหาเองเด้ บัดนี้เจ็บโซ่สิเอามาแต่ไสบัดนี้
แฮ่งถูกแล้ว เจ็บโซ่มันต้องใช้เงิน
คือเฮาว่าเอาอะไรเงินข้ามหายากพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่นก็สู้ๆเพิ่นก็สิเป็นกำลังใจให้
ตามใจ
แต่ว่าเงินนั่น FC เพิ่นผู้ใหญ่ใจดีหายแต่ว่าเบิดแล้วบ่จัก
คันว่ายาถึกก็สิเศร้า
เอ
ยัง
เขาให้นอน
พันยัง
อเพิ่นก็
ลงแล้ว
2,000
ภาวนาให้เจ้าเซาหั้นแหล้ว FC ทุกๆท่านก็ได้
เด็ดหูใส่
เออ
บ่พอ10 มื้อก็ได้ไปอีกแล้วนี่นะ
ไพ่เด้
อื มอืม
ใส่ไพ่เขาปวดเด็ดเอาหูใส่นอน
อืม
เขาเอ็กโกคักแน่ได้เขาก็
ใส่บักนี่อีก
พี่น้องเอ้ยมาค่ำมามืดโพดเพราะว่ากลางเว้นเฮาก็
หายอีแหละพี่น้องเอ้ย
อานะ
เพิ่นเจ็บเพิ่นปวดเพิ่นก็เลยหาย
แม่นเจ็บปวดทรมาน
เฮาก็ได้แต่พาไปหาหมอน่ะพี่น้องจักสิเฮ็ดจั่งใด
อันนี้นะคือแบบว่าเฮามาค่ำมามืดก็เฮามัดเขาแล้วก็
ฝนตกห้ามเบิดทง
ว่าสิคนเขาบัดฝนตกก็เลยได้มีโอกาสก็เลยได้มาพี่น้องเอ้ย
ลูกชาย
เบิ่งเด้อยายขึ้นขั้นไดบ่จ๊ะ
บ่ได้ปาก
แม่ชาย
แม่ลูกชายเป็นคนบ่ปากลูกชาย
กำลังมา
บ่ปากก็บ่ปากอันนี้ได้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นบัด มายายขึ้นมา ที่ให้นี่ก็คือแบบ
เฮ้ย เราขึ้นได้บ่ฮะ
ได้
เบิ่งยายเฒ่าก็มาพี่
ปล่อยเด้อยาย
โอ้ค่อยๆจับขึ้นมาค่อยๆค่อยๆ
บ่เป็นหยังหรอกลูก
ทาชีเล็บอีกเด้อ
ฮะ
ให้จับขี้แห่ขึ้นบ่ให้จับขี้แห่บ่
สาวน้อย
บ่
<laughs>
<laughs> สาวน้อยมาแล้ว
ให้เรานั่งหั่นแหละ พี่น้องโอ้ยยายก็มา
เออเพิ่นมาสอบมึงลูกเพิ่น
หายใส่กันนี่เลย
เพิ่นมาส่องลูกเพิ่นจังได๋ก็หายใส่กันแล้วกันแน่นี่
หายแล้วหายแล้ว
ยายเฒ่าก็หาย
หายแล้วอย่ามาเฮ็ดให้เฮาหายเด้อหายเด้อ
อ่า
โอ้ยปิดหน้าใส่กล้องแน่แม่ใหญ่
อ่า
วันนี้ได้ชม
โอ้ย
เป็นหนาวพี่ เป็นหนาวพี่เออ
อ่า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องนะยาย
จะว่าพี่น้อง
โอ้ยมาหายใส่ลูกสาวแล้วลูกเพิ่นก็เจ็บป่วยหั่นแหละ
ยายจะขึ้นมาจอบอยู่บ่มื้อนี้
มาช่องเถื่อช้ำเถื่อ
เราขึ้นลำบาก
เออมาสองเทื่อสามเทื่อ
มาเฮิงไปใดคือว่าได้ยินเสียงปาก คือว่านั่งชอบมันอยู่นี่ก็ดี
อื
อืม
โอ้เอิ้นอยู่ว่ายายอยู่บ่เห็นเกิดเพิ่นเรียนเลยซอยจักหน่อยจังสิเอิ้นว่ะ
ม
อ่า
จักหน่อยจังสิเรียกเพิ่นแหละนะพี่น้อง
บ่ได้ยินเสียงปากอันอีนายนี่นะ
อ่าอีได้นี่
โอ้อีนายลูกกันหลานไผ่นี่เสียงดังแม่นบ่
เราจื้อเสียงปากเฮาแล้วว่า
อืม
บ่จักคนดอก
อ่า
<laughs>
หลานมายืนใกล้ๆก็ยังบ่จักเจ้า
คนนี้ก็มื้อก่อนก็เอาเงินให้ยายหั่นเด้
เมื่อก่อนข่อยก็มา
เออ มาหักบ่จัก
เออ
จักไผจักยา
อืม
ส้มยายลูกแน่มีข่าวดีมามื้อนี่
มีข่าวดี
มีข่าวดีมาให้ เอาของดีๆมาให้
ค่อยค่อย
ก็ค่อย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 
ค่อยค่อยลูกค่อย
ค่อยค่อยค่อย พอนางกิ๊กก็ยับมายับมาใกล้ๆเพิ่น
มีข่าวดีสิว่าให้เพิ่นนั่นแหละซื้อยาให้ลูกไผ่กับแม่ย่าไป
มาตายไปนั่งทางหลังยายก็ได้
ซอยกันซื้อยานำกันพากันไปหาหมอเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีแหละเพิ่นผากมาอยู่ 3,000 3,600เหลือจากค่าธรรมเนียมอิหยังก็อยู่นั่นนี่แหละ เพิ่นให้ซื้อเกิบให้ยายนำแน่
ซื้อเกิบให้ยายยายเฒ่านี่
แม่นยายถามแน่
ไผบักชมบก
บ่ผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอก
โอ้ยจะถูกแหละ
เพิ่นเมตตายายซื้อเกิบให้ใหม่
ก็ขวาง
โอ้ยเฮาก็อาย
โอ้ยยายก็หายพี่น้องเอ้ย
มันแม่นตัวใด ยายบ่
โอ้ยเฮาก็หายนำแล้วได้นี่นะ หายน้ำยายแล้วเจ้าจะพาลูกหลานหายกว่าเจ้าก็ได้
โอ้ยเจน
ผู้ยายผู้นี้ก็หายทรมานเจ็บปวด ย่านบ่สวงบ่เศร้า
นอนเมื่อคืนเนาะ
บ่ได้อยู่ได้นอนแล้วเราก็ได้ พ่ออยากเล่านะว่าพ่ออยากตัดคอตัวเองนะลงไปจุ่มน้ำร้อนพี่น้องเอ้ย
เมื่อคืนน่ะก็ว่าเดียวเก่งเก่ง
อืม
เจ็บแต่มันกัดอยู่ดึกดึกอยู่เบิดคืน
นอนอยู่นอนพุ่น
นอนเฮือนเฮา
นอนอยู่เฮือนร้านไผ่เจ้า หายทั้งลูกทั้งแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งกันน่ะแหละ แม่ก็เฒ่าแล้วเนาะเจ้าก็100 กว่าปีเลยเนาะยายเนาะ
เย็นลอยไปเลยจักบ่จักเพราะมันเกิดอยู่ชั้นก็บ่จัก
แม่
เฮ้ย
มาตั้งบ้านนี่ก็ค่อยนี่มาก่อน เขามาก่อน คนไปชื่อผ้าลูกโกกก่อนนะ
เอื้อยเพิ่นให้อันนี่อยู่1,000
โดย
เอื้อยเพิ่นให้1,000แล้วก็ ซื้อรองเท้าให้ยายนำ
โอ้ซื้อ รองเท้าหรือว่าเกิบอะไรให้ยายเนาะ เจ้าได้เกิบแต่น่ะ
พอดีจะบอก
เออ
บ่ต้องให้เราใส่ดอกมันจังให้เราใส่พอเก้าพอดีอยู่ดอก
ใส่ พอดีพอดี
แล้วเกิดไหม้แล้วบาดนี่ฮะ
เออเออ
เออ
หลานเด้อให้อยู่ไม่แห้งให้มันยืนกว้างขวางเด้อรวยหาเงินหาคำให้ร่ำรวยเด้อ คุณตกเจ้าจืนไปหน้าฟ้องใจจืนไปไกลที่ไปไปที่จะไปที่ขวานจะกว่าที่บ่ามาเบิ่งที่เชื่อมบ้านที่การเงินเงินเดือนหลานเด้อ
สาธุ
สาธุ
เพิ่นว่าหยัง
เพิ่นว่าไว
อันนี้เฮาก็สิให้
เพิ่นอวยพรเพิ่นอวยพรให้นบเอาโลดเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
ยาย ผู้นี้ ยายผู้นี้ แล้วก็ให้ผู้พาไปหาหมอนำค่ารถค่าลาเนาะ
แม่นจังได๋ก็
โอ้ยขอบมกขอบใจละลาย
ซื้อยมซื้อยาหั้นแหล้วเห็นว่าก็ได้
บอกขอบใจทำอะไรแล้ว
จังได๋ก็ซื้อยมซื้อยาหั้นแหล้ว
มายาย ก็สิแบ่งให้ยายนำเพราะว่าเอื้อเพิ่นก็บ่ได้บอกแหละ
นี่จับขึ้นคือ
เอ้า
จับขึ้นคือแม่ใหญ่น่ะเออ
ผู้เมตตา
จับแบบสิ
มายายอะ
เบิ่ง
ขอบมกขอบใจ
นี่
มันเหลือจากซื้อเกิบซื้อหยังกับประมาณ400 บาท
เออจับแบบสิแหละอื ม
เออ
400
ก็ให้เพิ่มให้ยาน้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย
3,400
สิเมื่อมื้อนี้บ่สิเมื่อมื้อนี้บ่
จำนวนเงิน
แม
เฮาก็ข่
น
โอ้ย
อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้
ขอบ
อให้ร่ำให้รวยเด้
ให้มันยืนให้กว้างให้ขวางนะ
อ
เมตตาปราณ
ลูกเอ้
ให้
ี
ยให้กว้างให้ขวางเลยหาเงินหาคำให้ร่ำให้รวย
เพิ่นส่วงเพิ่นเซาซื้อยมซื้อยาก็ได้
เมตตา
เพราะว่า
ไปบ่
ปราณี
เพิ่นพากันไปหาหมอสอง
ให้คามาบ่ให้ของเลย
อินดูสงสารเมตตาปราณี
คน
ทั้งเว้าทั้งหายเราก็ได้
ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแห้งเด้อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเอื้อยเด้
ให้ช่วงให้เช้าลูกเอ้ย
อ ให้ส่วงให้เซาซาบ่สำบายก็ได้ ก็
เมตตา
หากผมให้เว้นบ่ได้ยินเสียงปะยายชายนอนพุ่น
ขอให้เอื้อยได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านพู้นเด้อ
อืม
ที่ว่าเพิ่นเมตตาสงสารคนแบบว่า
แล้วได้เงินได้คำ
คนทุกข์คนยากที่ว่าบ่สมบงสำบายนะ
เงินคำแก้วให้ไหลมาก
เฮาก็ขอขอบคุณเอื้อย
แม่น
ถูกเมื่อถูกเวลา
หลายๆ
ทานมาเช้าให้ไหลเข้ามาแรงเด้อ
ที่เพิ่นว่าอุ้มๆก็คือเพิ่นให้พรน่ะ
เว้าดังๆหน่อยยาย
ว่าดังๆยาย
ดังๆ
ดังๆ
เท่านั้นแล้ว
มันเครื่องหูแล้วบ่จักดังๆน่ะ
จักดิ ยายเห็นยัง
เป็นหยังล่ะบัดนี้
ถึงมันมาก
อืม
เฮาก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ้
ทานมาเช้าไหลเข้ามาแรงแล วผู้เมตตาปราณีคนน้อยผู้ สงสาร ดูคนสงสารคือสาธุ
อืมเพิ่นให้พร
คนคอยเช้าแล้วเป็นปัวไผก็ดี
เอาเงินลงที่มันบังหน้าเจ้าของน่ะเอาเงินลงอีก เออนั่นแหละเออ
เอาเงินลงยาย
เออๆส่ำนี้
อืม
เอาให้พร
เงินเพิ่นก็ให้ลูกไผ่เพิ่นให้ไปซื้อยมซื้อยาพาไปหา
แม่น
หมอ
โดย เฮาก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยขอให้ได้หลายกว่านี้ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเอื้อยเด้อให้สุขภาพเข้มแข็งให้อยู่ดีมีแรง
จ้า ขอขอบคุณ พี่น้อง
ให้ได้เงินล้านเงินแสนเงินหมื่น
จ้า
สาธุ
เฮาก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นหลังจากเฮาบ่ได้มาเมื่อวานเฮาก็มาถามข่าวเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่เอื้อยเพิ่นก็ อันโอนมาให้แต่เมื่อวานแหละเนาะแต่ว่าเฮาบ่มีโอกาสได้มาเด้เฮาบ่ว่าง
เฮาก็สิมามื้อนี้
หาก็มาฮอดบ่เจ้า
หาก็มาบ่รู้มาก็มาตอนค่ำตอนมืดก็บ่ว่ากันเนาะ
โดยแม่นแหละ หากะมา
เมื่อ
FC
หากะ
ก็สิ
ทุกท่าน
พ้นเข่าแล้ว
พ้นเมื่ออีกเมื่อนี่
เอ้ย
แล้วแล้วบัดนี้
บ่ว่ากันแหละ
เดินทาง
ยัง
ยามเวียกยามงานเนาะ
เกี่ยวแล้วแล้วเกี่ยว
ฝนแห้ง
เกี่ยวแล้วแล้วยังพ้นมาแล้วผู้ตกห้ามเปียกเบิดแล้ว
คลิปนี้เฮาก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้ อฝากกดไลค์กดแชร์กดติด้ตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
เอ ย แห้งบ่ฝนทางนั้น
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยมันเด้อความขวาง
บอกมือ bye bye หน่อยยาย bye bye เอ
บายบาย
อ
บอกจะบอกอาเนยเลย
กับสั่งการ์ตูน
<laughs>